เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการอังกฤษแบบอโศก ดิฉันพราวพุทธขาวดารา
ผมข้าพุทธขาวดาราครับ
วันนี้เป็นการเปิดตัวรายการใหม่สู่สายตาของท่านผู้ชม จะเป็นรายการสอนภาษาอังกฤษอันสั้นๆ ตามแบบฉบับของชาวอโศกนะคะ
ครับทุกวันนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าชาวอโศกเราเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้น ครับนอกจากคนไทยแล้วเนี่ยก็ยังมีชาวต่างประเทศมาสนใจศึกษาวิถีชีวิตของชาวอโศก อย่างช่วงงานพุทธาครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรากฏว่ามีชาวเกาหลีนะครับมาร่วมศึกษากับเรา เพราะเขาอยากจะรู้ว่าไอ้การทำสมาธิไปพร้อมกับการทำงานเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม อืม ค่ะดิฉันคิดว่าคงจะไม่มีใครปฏิเสธความสำคัญของภาษาอังกฤษในยุคนี้นะคะ ทุกวันนี้ก็มีญาติธรรมหลายคนชอบมาถามศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่เรื่อยๆนะคะ บางคนแอบศึกษาด้วยตัวเองตาม YouTube ก็มีนะคะ ก็หวังว่ารายการนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบภาษาอังกฤษไม่มากก็น้อย
นะครับแล้วในรายการนี้คุณพระพุทธคิดว่าจะสอนอะไรบ้างครับ
ก็คิดว่าจะสอนภาษาอังกฤษสักวันละสองสามคำก็พอนะคะ บางวันจะเป็นศัพท์ที่เกี่ยวกับธรรมะโดยตรง ส่วนบางวันจะเป็นศัพท์ที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
แล้ววันนี้วันแรกไม่ทราบจะเสนอคำว่าอะไรดีครับ
อ่า วันนี้พูดถึงเรื่องศีลดีไหมคะ เพราะเวลาที่เราแนะนำให้ชาวต่างชาติรู้จักวิถีของชาวอโศกเนี่ย เราก็ควรจะแนะนำสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา นั่นก็คือการถือศีลใช่ไหมคะ
อืมอ้าวแล้วคำว่าศีลนะครับในภาษาอังกฤษเขาต้องใช้คำว่าอะไรครับ
คนส่วนใหญ่จะใช้คำว่า Buddhist precepts Buddhist precepts เพราะฉะนั้นถ้าคุณข้าพุทธอยากจะพูดว่าพวกเราเป็นคนถือศีล คุณก็ต้องพูดว่า we observe the Buddhist precepts we observe the Buddhist precepts แต่ถ้าจำไม่ได้จริงๆนะคะ จะพูดง่ายๆว่า we follow the Buddhist precepts we follow the Buddhist precepts ก็ได้นะคะ ทั้งคำว่า observe กับคำว่า follow แปลว่าปฏิบัติตาม แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆนะคะ ก็น่าจะใช้คำว่า observe นะคะ เพราะว่า observe เป็นคำที่เขามักจะใช้เวลาพูดถึงการถือศีลหรือการถือข้อวัดปฏิบัติต่างๆ
แล้วถ้าผมอยากจะพูดว่าผมถือศีลเป็นประจำเนี่ยผมต้องพูดยังไงครับ
ค่ะ คุณข้าพุทธก็ต้องพูดว่า I observe the Buddhist precepts on a regular basis. I observe the Buddhist precepts on a regular basis. On a regular basis แปลว่าเป็น เป็นกิจวัตรหรืออย่างสม่ำเสมอนะคะ
ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม วันแรกคงไม่หนักเกินไปนะครับ แต่น่าเสียดายที่เวลาของรายการหมดลงแล้วครับ
ค่ะอย่าลืมไปทบทวนศัพท์ที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะคำหลักๆที่เราพูดถึงวันนี้ก็คือ Buddhist precepts ส่วนคำที่เกี่ยวข้องก็มี observe follow แล้วก็ on a regular basis
พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ เจริญธรรมครับ
เจริญธรรมค่ะ